เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเรียกเขาดีกว่าทุกคนเพราะว่าเขาท้องอยู่ด้วย ผมอยากจะให้เขาเนี่ยได้กินข้าวเช้านะคนท้องเนี่ยถ้ากินข้าวเช้านี่ดีมากเลยนะครับ นะทุกคนเดี๋ยวผมจะจัดการ หุงข้าวให้เขาอีกที่บ้านนะถ้ารีบชวนเขาได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเรียกดีกว่า เนาะ เนาะ เขาเดินแล้ว เนาะพี่ ตื่นแล้ว เนาะ
อืม
นึกเลี้ยวเลยล่ะ
อืม
ผมถามเขาว่าพร้อมยังจะไปอยู่กับผมนะครับ
เราไม่ให้บัวกัน
ผมมาเช้าเขาถามว่าทำไมผมมาเช้าจัง เนื้อเพื่อช้า
ไม่ได้ชอบกูเนี่ย
ทุกคนเขาบอกว่าเมื่อคืนท้องเขาก็ตุบตุบตับตับเหมือนเดิมนะผมก็ไม่รู้ว่ายังไง น่วงน่วงเหรอเนื้อเพื่อช้าอาจารย์ทูเหรอ
อืม
เขาบอกว่าเหมือนลูกเขาเนี่ยดิ้นนะทุกคน เดี๋ยวเขาตื่นมาใหม่ๆผมไม่อยากจะถามเยอะนะ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะทุกคน เรียกไปละ
ก็เลยไม่เลย
อ๋อเขาบอกเขาจะไปล้างหน้าล้างตาเขานะ อ้าวเดินเข้าภัยปะ
นี่ก็ไปอ่ะนี่ก็ไปโอ้
อ้าวเขาบอกรองเท้าเขาขาดแล้ว เขาไปล้างหน้านะทุกคน นี่ เขาล้างหน้าล้างตาโอ้โห บอกเลยตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูท้องฟ้านะทุกคนเนาะ มืดครึ้มเลยเห็นปะฝนมาแล้วด้วย มืดตึ๊ดเลยวะ นี่ มืดเลยอ่ะไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าวะ ถ้าไปไม่ได้ก็เดี๋ยวรอเขาสักพักหนึ่งนะ เดินตุยตุยตุย เรียกแค่ว่าเดี๋ยวล้ม ค่อยๆค่อยๆ ผมแล้วเป็นห่วงจริงๆเขาเดินก็ เริ่มจะเดินไม่ค่อยไหวแล้ว เขาจะนั่งพัก ได้เขาให้ฝนมันหยุดดีก่อน ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Frank นะทุกคน ก็วันนี้ก็ตื่นมาเป็นเช้าที่สดใสนะทุกคนครับตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับผมทุกคนครับทุกคนจำได้ไหมที่ผมไปถ่ายคลิป ที่คนท้องอะผม ตอนนั้นอะที่ผมชวนเขามาอยู่บ้านแล้วเขาบอกกับผมว่า เขาเนี่ยตกลงที่จะมานะครับ คน วันนี้ก็ผมก็จะไปรับเขามาที่บ้านนะครับ แต่วันนี้น้องๆไม่อยู่นะ น้องๆไปเรียนกันนะ ผมก็เลยว่าจะไปคนเดียวนะ เพราะว่าเขาจะได้นั่งรถมากับผมจะได้สะดวกนะ หรือว่าถ้ามีข้าวของเพิ่มเติมอะไรก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาข้าวของเขาอีกรอบหนึ่งนะทุกคน แต่เขาสัญญาผมไว้แล้วทุกคนจำได้ใช่ไหมว่า เขาเนี่ยจะมาอยู่กับผมนะ เพราะว่าอีกอย่างเขาเนี่ยก็เริ่มปวดท้อง ท้องเขาก็เริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบมารับก่อน เพราะว่ามีพี่ๆ FC หลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าน้องแฟรงค์น่าจะเดือนสิงหานี่แหละ เขาน่าจะคลอดเป็นที่เรียบร้อย อะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่พี่ๆหลาย ๆ ท่าน PFC ที่เขาบอกผมมาก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่า PFC น้องแฟรงค์เนี่ยมีทั้งเป็นทั้งพยาบาลก็มีคุณหมอก็มีนะ เขาก็บอกเขาก็ทักเข้ามา เขาก็โทรเข้ามา เขาบอกว่าดีแล้วให้เอากลับมาอยู่ใกล้ๆบ้านน้องแฟรงค์เพราะว่าเขาก็แนะนำนะอย่างน้อยอะไปคลอดอะถ้าไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยอะมันอาจจะเสียตังค์แต่ก็เสียไม่เท่าไหร่หรอกทุกคน ถ้าเขาไม่ได้นอนโรงพยาบาลนานหรือว่าเขามีโรคอะไรเพิ่มเติมนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณคำแนะนำนะครับผม เดี๋ยวยังไงเนี่ย วันนี้เนี่ยเราก็จะให้มาอยู่กับเราให้ใกล้ที่สุด เพราะว่าตอนนี้ในบ้านเนี่ยก็มีน้องๆหลายคนนะที่แบบจะช่วยๆกันก็มีทั้งน้องไม้น้องนันน้องวิน น้องวัดหลายๆคนเลยนะทุกคนเกิดผมไม่ว่างอะไรเงี้ยน้องๆก็ยังดูแลเขาได้นะครับ เพราะอีกอย่างอ่ะมันจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาด้วย เพราะว่าเขาก็เองก็เริ่มท้องโตขึ้นทุกวันทุกวัน เกิดเขาปวดท้องกระทันหันเนี่ย เราอาจจะจ้างรถก็ได้นะทุกคนเพื่อให้เขาไปโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนดูแลเองนะครับผมแล้วก็ให้น้องๆในบ้านช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมนั่งเปิดคลิปเนี่ยอยู่ที่บ้านผมนะ เดี๋ยวผมเปิดคลิปเสร็จ ผมกำลังจะเดินทางไปหาเขานะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเช้าๆเนี่ยเขากินข้าวหรือยัง ถ้าเขายังไม่ได้กินก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งทุกคน แต่เราเนี่ยต้องเดินทางไปหาเขา ผมกลัวว่าเขาจะไม่มาเนี่ยแหละเขาจะเปลี่ยนใจอย่างเดียวนะทุกคน แต่ทางที่ดีเนี่ยจะโน้มน้าวเขาให้มาให้ดีที่สุด แล้ววันนี้ผมจะเดินทางไปคนเดียวนะทุกคน เพราะว่าเขาจะได้นั่งรถกับผมมาสะดวกอะไรแบบนี้นะทุกคน ยังไงก็ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคน เดือนนี้เนี่ยยอดผมตกไปเยอะมากๆเลยนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ย100%ตอนเนี้ยตกไปประมาณ 40%นะเหลือประมาณ 60%ของยอดการดูนะทุกคน ถ้ายังไงก็ดูก็อย่าข้ามโฆษณานะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็พี่ๆที่เข้ามาท่านใหม่ๆนะ เพราะว่าตอนนี้การติดตามของผมเนี่ยการดูเนี่ย 50%นะครับ แล้วก็การดู 50%แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตาม 50%นะทุกคน ใครที่ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะทุกคน ถือว่าเป็นกำลังใจเป็นการ support ผมนะครับในการที่จะได้มีรายได้ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในการถ่ายคลิปแล้วก็เลี้ยงน้องๆอีกในบ้านนะทุกคน ถ้ายังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน ขอให้พี่ FC ทุกคนนะครับดูคลิปนี้แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะไปรับเขามาอยู่ที่บ้านกันนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับทุกคนไป ก็เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ผมก็ยืมรถพ่วงข้างเข้ามาทุกคนจอดไว้อยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย จะทำการ ไปหาเขานะทุกคนก็ยังก็มีบ้านชาวบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ มันก็ไม่ได้ไกลกี้อะไรขนาดนั้นนะรอบๆบ้านก็มีคนนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเนี่ย จะไปหาเขากันเลยนะครับเนี่ยบ้านร้างอยู่หลังเดียวทุกคนเห็นปะ อันนี้ ผมให้ดูบรรยากาศกลางวันนะเห็นปะ ว่ามันรกร้าง มากๆเลยนะ ดูดิทุกคน นี่ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่านะ จริงๆนะทุกคนต้นเขาเรียกว่าต้นลีลาวดีแบบเนี้ย หรือว่าเขาเรียกต้นลั่นทมอ่ะ เขาแนะนำให้ปลูกกันตรงหน้าบ้านนะทุกคนเพราะว่ามันจะอยู่แล้วมันจะไม่สุขอยู่แล้วจะป่วยนะมันเป็นความเชื่อนะทุกคน ของผมนะครับนี่เขาก็ติดยานติดอะไรไว้ด้วยนะ น่าจะการพวกผีปีศาจอะไรได้หลายๆอย่างสำหรับความเชื่อนะมันก็ความเชื่อเลยทุกคน ไม่รู้ว่ากลางวันแบบเนี้ย เขาอยู่หรือเปล่าแต่ผม สัญญาเขาไว้เลยนะ บ้านมันก็สะอาดสะอ้านดีนะทุกคน นี่ สะอาดเลี่ยมเลยแหละ เลี่ยมเลยนะครับ ตั้งแต่เรามาทำความสะอาด แต่รองเท้าไม่อยู่นะ น่าจะอยู่ในห้อง อยู่ทุกคน เขานอนอยู่นะ เหมือนว่าเขาจะรอผมนี่แหละ เขานอนอยู่ นี่ทุกคนเขานอนอยู่นี่ ขออนุญาตเด้อทุกคนผมไม่ได้อันนี้นะ ผมไม่กล้าเรียกเขาวะ ยังไงดีวะ เอาแบบนี้เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตั้งกล้อง ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย เขากำลังหลับอยู่นะทุกคน ผมไม่กล้าเรียกนะครับเพราะว่า คนท้องแบบเนี้ย พอเวลาเขาท้องเนี่ยเขาง่วงนอนบ่อยนะ วันนี้เขาไม่ไปในป่านะทุกคนดูบรรยากาศมัน เช้าๆแบบเนี้ยมันก็เริ่มครึ้มนะ ฟ้าก็เริ่มมืดด้วยทุกคน หรือว่าเราจะรอให้เขาตื่นดีนะ เดี๋ยวรอเขาก่อนดีกว่า เขายังไม่น่าจะตื่นนะทุกคนนะเพราะว่าผมมาเนี่ย เช้ามากนะทุกคนทุกคนได้ยินไก่ขันปะ เขายังไม่ตื่น อีกอย่างก็ผมก็ไม่อยากเรียกด้วยนะครับ มันเสียมารยาทนะทุกคน เดี๋ยวเราก็นั่งรอสักพักหนึ่งดีกว่า รอให้เขาเนี่ยได้ตื่นได้แล้วก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวผมจะรอสัก5 นาทีนะทุกคน ถ้าเขาหลับอย่างเงี้ยเขายังไม่ได้กินข้าวหรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาเนี่ย ไปบ้านผมเลยดีกว่า แล้วก็ให้เขาตื่น นะทุกคน รอให้เขาตื่นก่อนนะครับ ผมก็เพิ่งไปส่งน้องดอกไม้กลับมาจากโรงเรียนนะทุกคน ตื่นเช้านะครับ ง่วงด้วยนะทุกคน ง่วงมากเลย เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึก แล้วก็ตื่นเช้า มาอาบน้ำอาบท่าน้องดอกไม้ รีดพุงรีดผ้านะครับ แล้วก็ไปส่งที่โรงเรียน เพราะฝนมันจะตกเนี้ย ไม่อยากให้น้องนั่งรถประจำทางนะ เพราะว่าเบียดเบียดกันเนี่ยมันอันตรายนะทุกคน ถนนมันลื่นนะครับ ผมก็เลยขี่รถไปส่งนะ เหมือนเขาจะดิ้นว่ะ เฮ้ย ไม่กล้าเรียกเลยวะ เขาไม่ได้ยินเสียงผมเลยเหรอวะ เขานอนอยู่นะทุกคน เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเรียกเขาดีกว่าทุกคน เพราะว่าเขาท้องอยู่ด้วย ผมอยากจะให้เขาเนี่ยได้กินข้าวเช้านะ คนท้องเนี่ยถ้ากินข้าวเช้านี่ดีมากเลยนะครับ นะทุกคน เดี๋ยวผมจะจัดการ หุงข้าวให้เขาอีกที่บ้านนะ ถ้ารีบชวนเขาได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเรียกดูว่า เนาะ เนาะ เขาเดินแล้ว เนาะพี่ ตื่นแล้ว เนาะ
อืม
นึกเลี้ยวเลยล่ะ
อืม
ผมถามเขาว่าพร้อมยัง จะไปอยู่กับผมนะครับ
จะไม่ให้บอกอะไร
ผมมาเช้าเขาถามว่าทำไมผมมาเช้าจัง เนื้อเพื่อช้า
ไม่ได้ชอบกูเนี่ย
ทุกคนเขาบอกว่าเมื่อคืนท้องเขาก็ตุบตุบตับตับเหมือนเดิมนะ ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง น่วงน่วงเหรอ เนื้อเพื่อช้า อาจารย์ทูเหรอ
อืม
เขาบอกว่าเหมือนลูกเขาเนี่ยดิ้นนะทุกคน เดี๋ยวเขาตื่นมาใหม่ๆผมไม่อยากจะถามเยอะนะ เขาบอกว่ามันนานมีแบบเวนารีแล้วเนี่ย
หา
น้ำมิ่งแบบเนี่ย
มันนิ่งก็ เป็นรู้ดีอ่ะ
เขาบอกว่าเขาหลับๆตื่นๆนะทุกคน ก็เป็นแบบนี้แหละคนท้องนะ มันจะมีช่วงที่เขาบอกว่ามันปูดแข็งขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าอะไรปูดแข็งนะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นลูกเขาถีบหรือเปล่า อะไรทำน้องเนี้ย
เราให้ได้เหรอ
จะให้เด็กเหรอผมมาคนเดียว
ก็ต้องไปซาติ
อย่าให้จอดเหรออย่ามาถูก พวงข้าง
แต่ไปซาติ
เขาถามว่าเด็กไปไหนผู้สาวเรียนมารู้อ่ะ น้องๆไปเรียน น้องกูเอากิ้วกะ รุ่นในบ้านเลโจ้เนี่ย
เราคืออะไรนะ เริ่มคือให้นี่เลย
เขาบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ย ในกอกี้นี่ในกเลโจ้กะ
ฮะ
อกี้เส้นในกเลโจ้กะ
ก็เกิดให้นี่เหรอคะ
ฮะ
ก็เกิดให้นี่เหรอคะ
อ๋อเขาบอกว่าเสื้อผ้าเขายังไม่เอาไปนะเดี๋ยวให้มาตอนเย็น ก็ได้ทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นนะเดี๋ยวตอนเย็นข้าวของอะไรเนี่ยที่เขาจะเอาไปเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ย จะไอ้นี่นะทุกคนครับเดี๋ยวจะขึ้นมาเอานะ แต่ผมก็เอาพ่วงข้างมาอยู่นะ เขาไม่อยากจะให้ขนไปกลางวันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่า มันก็ดีอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเขาหาว่า คนเนี้ยมาอยู่บ้านร้างแล้วก็มาอยู่ที่เขาแล้วก็เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าเข้าไป
ก็คือนี่
จริงๆไม่ใช่โอ้ฝนมันตกแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวโจเอากินเลยจะไปเลย
ฝนตกผมก็ต้องอยู่ยาวอ่ะ ดอนนึกตัวแล้วก็นับปลาเนี่ยไม่ทราบละ
ได้เขาได้ละ
ด้านนี้วันนับปลาเนี่ยไม่ทราบอ่ะ
ชุดแค่อีกเลย
เขาบอกผมถามเขาว่าตื่นมาเช้าๆเนี่ยทำอะไรบ้างเขาบอกว่า ก็ไม่ได้ทำอะไรล้างหน้าล้างตา บางวันเขาก็หุงข้าว แต่โดนขโมยไปเกลี้ยงเลยนะเขาของไม่เหลือเลย ผมแม่งยอมใจจริงๆ ไอ้พวกโจรเนี่ยนี่แหละผมว่าน่าจะเป็นไอ้พวกที่ เขาเรียกว่าอะไรไอ้พวกเขาเรียกว่ามั่วสุมอะ ตอนที่เขาไม่อยู่ เขาน่าจะเห็นคลิปผมเลยอะไรประมาณเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันมีนะ มันดูคลิปผมแล้วก็ผมเอาอะไรไปให้ใครเงี้ย มันจะไปทำร้าย ไม่ทำร้ายเขาไม่อยู่ก็มันก็จะไปเอาไปปล้นอะไรแบบเนี้ย คนแบบนี้แย่ทุกคนในหมู่บ้านผมหรือว่าหมู่บ้านเนี้ยเยอะแยะเลยนะครับสำหรับเด็กๆที่ไม่เรียนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มั่วสุมกับไอ้เรื่องสิ่งเสพติดนะทุกคนมันเยอะมาก แล้วก็เด็กในหมู่บ้านผมเนี่ยผมรู้สึกนะ เดี๋ยวนี้มั่วสุมกันเยอะมากเลยนะครับ ไอ้พวกเรื่องไม่ดีเนี่ย ผมก็พยายามสอนนะผมเจอ แต่เราก็สอนได้แค่ตัวนะเพราะเราไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องเขานะ เจอหน้ากันสวัสดีเราก็สอนเขาบางทีเราก็ให้ตังค์ไป50-60ไปซื้อขนม ไม่รู้ว่าไปซื้อขนมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องใจดีทุกคนนะทุกคน เราไปเจอไอ้พวกเด็กมั่วสุมติดยาอะไรแบบเนี้ย มันไม่สมควรที่จะ support นะ ผมก็ไม่ได้ support นะ นานๆเจอทีเงี้ย เมื่อก่อนเนี่ยเด็กคนนี้มันน่ารักว่ะ พอมันโตขึ้นเนี่ย มันมั่วสุมอะไรแบบนี้เราก็ให้ด้วยความสงสาร ก็ไม่ได้ให้เยอะหรอก ให้ 50 60ไปซื้อขนม บอกจะไปซื้อขนม ก็เอา ผมก็สอนน้องๆไปว่าถ้ามีโอกาสนะ กลับไปเรียนเถอะ ผมก็พูดแบบเนี้ย กลับไปเรียน กลับไปหาความรู้ติดตัวไว้ ดีกว่าเดินข้างถนนมั่วสุมแบบนี้อีก มันไม่มีประโยชน์หรอก หน้าตาน่ารัก แต่ละคนโตขึ้นมา หล่อๆทั้งนั้นแหละ แต่พอเข้าวงการมั่วสุม ติดยุงติดยาอะไรแบบนี้ก็โอ้โหไปหมดเลย สภาพร่างกายโทรม มั่วซั่วไปหมด ดีนะทุกคนที่เขาท้องนะ เขาเป็นผู้หญิงเกิดถ้าเขาไม่ท้องขึ้นมานะ อยู่บ้านหลังนี้นะ ถ้าเจอพวกวัยรุ่นที่มั่วสุมนะ ผมว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องที่คาดคิดแน่นอนนะ ตัวคนเดียวผู้หญิงแบบนี้ แล้วก็เขาก็ยังอายุไม่เยอะนะฮะ เขาบอกผมคืนนั้นอะประมาณ 19 20 21นี่แหละ ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวไม่ให้น้องมีเลย
เขาถามผมว่าผมกินข้าวยัง ย่อมีเดี๋ยวว่า เดี๋ยวผมจะกลับไปทำกับข้าวให้เขากินด้วยนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยติดตรงที่ฝนมันตกเนี่ย เนื้อผู้ช้า
เพื่อสาระ
อ๋อ ผมถามว่าเขาปวดท้องแล้วเขาบอกว่าลูกเขาเหมือนถีบๆอะนะทุกคน ถีบๆท้องอยู่ นมีลืบเวกอ่ะ
ไม่เปิด
ฮะ
ลูกปืนก็ยังมีแค่ด้านนี้เลย
ผมถามเขาว่าเขานอนอิ่มหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่รู้อิ่มไม่อิ่ม เขาก็นอนได้ทุกวันอะ เดี๋ยวนี้ <laughs> เหมือนเขาจะไปตัดฟืนไม่ไหวเลยนะทุกคน รู้สึกว่าเขาจะนอนมากกว่า มันก็ดีแก่ตัวเขาแล้วก็ลูกเขาด้วย เดี๋ยวผมจะให้เขาเนี่ยนอนห้องเดียวกับน้องดอกไม้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะออกมานอนข้างนอกนะทุกคน แบบที่ผมบอกพี่ๆ FC ไปทุกคนนะครับว่าให้เขาเนี่ยคลอดให้ลูกเขาปลอดภัยก่อน เดี๋ยวเขาจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าญาติพี่น้องเขาจะมาหาเขาอะไร มันก็อีกเรื่องนึงนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเอาเด็กในท้องหรือว่าให้ตัวเขาเนี่ยแข็งแรงคลอดออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องนะครับ ผมก็ช่วยได้ที่ผมช่วยนะ แต่เขาก็ต้องกินอาหารอ่อนๆแหละผมดูแล้วอะแล้วก็พวกนมพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อตุนให้เขานะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่ๆทุกคน ถือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
那个地方要了，
ฮะ
那个地方要了，
เดินมาละ
那个地那里方要了。
เขาถามผมว่าเดี๋ยวค่อยกลับนะเดี๋ยวฝนมันตกเขาไม่อยากโดนฝนนะ แล้วก็นั่งคุยกับเขาแบบนี้แหละมันก็ดีแล้วทุกคนที่เขาไปอยู่บ้านผมเพราะว่า บ้านตรงนี้ถามว่ามันก็ดีไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันก็ดีนะทุกคนเนี่ย ดีหมดเลยนะครับบ้านหลังเนี้ยแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ย ที่เขาไม่อยู่เนี่ย เขาล็อกห้องไว้นะนี่เห็นปะ เขาล็อกกับแม่กุญแจไว้นะ นี่ เราจะไม่ยุ่งไม่แงะอะไรทั้งสิ้นนะข้างในอ่ะมันจะมีของมีค่าด้วยนะทุกคนแต่ผมให้ดูนะเนี่ยต้องระวังไอ้พวกมั่วสุมนี่แหละ ข้างในนะ มันก็มีพวกทีวีอ่ะ นี่ ทีวีอันเนี้ยถ้าไอ้พวกมั่วสุมเจอเนี่ย มันอาจจะปล้นไปก็ได้นะมันมีทีวีมันมีอะไรหลายๆอย่างนะข้างในเนี่ย นี่นะครับ บรรยากาศรอบบ้านก็ผมว่าก็ โอเคอยู่นะทุกคน เตาก็มีการหุงนะ เตาก็มีการใช้งานเนี่ยหม้อเนี่ย มีนะมีการใช้งานอยู่แต่เขาไม่ทำความสะอาดนะ โอ้หลังบ้านนี่เอี่ยมเลยนะวะเขาทำความสะอาดเอี่ยมเลยเนี่ย นู่นนะ ผมว่าโอเคอยู่นะ กับบรรยากาศที่เขาอยู่นะ ลมลื่นเย็นสบาย นี่ทุกคน เย็นสบายนะ เขาก็ออกมานั่งนี่แล้ว ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะทุกคน เรียกไปละ
个来办了。
อ๋อเขาบอกเขาจะไปล้างหน้าล้างตาเขานะ อ้าวเดินข้อภัยปะ
你个排呀，你个排哦。
อ้าวเขาบอกรองเท้าเขาขาดแล้ว เขาไปล้างหน้านะทุกคน นี่ เขาล้างหน้าล้างตาโอ้โห บอกเลยตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูท้องฟ้านะทุกคน มืดครึ้มเลยเห็นปะฝนมาแล้วด้วย มืดตึ๊ดเลยวะ นี่ มืดเลยอ่ะไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าวะ ถ้าไปไม่ได้ก็เดี๋ยวรอเขาสักพักหนึ่งนะ เดินตุยตุยตุย เรียกแค่ว่าเดี๋ยวล้ม ค่อยๆค่อยๆ ผมแล้วเป็นห่วงจริงๆเขาเดินก็ เริ่มจะเดินไม่ค่อยไหวแล้ว เขาจะนั่งพัก เดี๋ยวเขาให้ฝนมันหยุดดีก่อน นมีลืบเลยกะวิ
อืม
นมีลืมมีกะ
เออเรื่องนี้
ผมถามว่าเขานอนอิ่มไหมเขาบอกว่า ก็อิ่มแหละคือ ในเร็วอุรีแห่งนี้มิ่งจะเขาดอดดอดนิ่งเนี่ย ผมบอกเดี๋ยวถ้าไปอยู่บ้านผมเนี่ยให้นอนเลยทั้งวัน
มันมีอันนี้นี่ละ
ฮะ
มันมีอันนี้นี่ละ
เขาบอกว่า ถ้าคนเยอะเนี่ยเขานอนไม่หลับหรอกดูทุกคน ที่หลับที่นอนที่เขานอนเขาก็นอนแบบนี้นะสภาพนี้เลยอ่ะ บ้า เขาของมึงดูดิ โดนขโมยไปหมดเลยนะ นี่ บ้าจัดคนที่มาขโมยเนี่ย นาตาบ้าฮึกเลยจ้อวิ
เออเอาโอ้นอนอยู่แล้ว
เขาบอกว่าถูกขโมยหมดเกลี้ยงเลยนะเหลือแต่ถุงเนี่ยถุงผ้าที่ PFC ส่งมาเนี่ยเห็นปะ ดูเขาก็นอนสภาพนี้นะ แล้วก็ว่าเขาไม่ได้ เขาอยากนอนสภาพเนี้ย ชิโนเจวะผมขออนุญาตนั่งตรงนี้หน่อยหนึ่งทุกคน เฮ้ยฝนมันตกว่ะ
แล้วนโอปือก็แล้วนี่
ฮะ
แล้วนี่นโอปือก็แล้ว
เขาถามว่าที่บ้านผมอยู่กี่คนยี่หิกเนี่ยอู้ เย่กะคือกันอ่ะ5-6 คนอ่ะ
เป็นเนาะแต่ก็ได้
เขาบอกว่าคนเยอะว่ะ เขาอยู่สนุกป่ะไม่รู้ โน่เมื่อเยอะบ้านเรามีบ้านโน่รู้เดือบุ นะคะ เขาบอกเขาสังเกตอ่ะ ผมถามแม่ผมอ่ะ แม่ผมบอกว่า คนที่เขาจะคลอดอ่ะทุกคนครับ ให้ดูตรงขาเนี่ยขาเขาจะบวมนะเอาน้อยเยอะกว่าจะนะข้อเนี่ยนี่ทุกคนเห็นปะนี่ขาเขาเนี่ยจะเริ่มบวมนะเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมทุกคนขาจะเริ่มบวมนะฮะ นี่ ขาจะเริ่มบวมนะอันนี้ก็เหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้เรื่องพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะพาเขาไปร้านช่างนะ ไปตัดผมอะไรให้สวยเลย แต่หน้าจริงๆเขาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นสักครั้งเลยนะ ผมจะขอดูว่าที่จะกวาดในเมษาบาซี่ก่อนเนาะ
อืม
กวาดในเมษาบาซี่ก่อน ผมขอดูหน้าเขา ไม่เอาทุกคนเอาคลิปนี้ผมไม่อยากจะพูดมากนะครับ กลัวว่าจะรบกวนแกว่ะถ้าฝนไม่ตกนี่ พาเขาไปละ อันนี้ฝนมันตกนะ
มันเกี่ยวกับนี่
เขาบอกเขาเริ่มหิวข้าวแล้วว่ะ เอาไงดีวะผ่าฝนไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวอู้คนเดี๋ยวจู้เพราะว่า
อืม
ผมบอกไว้เขารออีกแป๊บนึงนะทุกคนเพราะว่าถ้าฝนหยุดเนี่ยผมจะพาเขาไปเลย โอ้คนที่ชูพวกตาจูกวิเหรอ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกนะทุกคนมันครึ้มๆอย่างเงี้ย กลัวว่าขี่ไปกลางทางเนี่ย มาพลุ่มขึ้นมาเขาเปียกหมดเลยเดี๋ยวเขาไม่สบายนะทุกคน แล้วมันจะยุ่งกว่าเดิมอีก เอาให้แน่ใจดีกว่า
那么呢是这个啥微博了？
ฮะ
那么能好呢？
นึกถึงนันสวีเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาตื่นมาเนี่ยเขาหิวมากเลยนะทุกคน
เออ
โหแม่งเฮ้ยผมแบบ โกรธไอ้พวกที่มาขโมยจริงนมเนมผมก็ซื้อมาให้เขาขนมปังอะไรแบบนี้อีก เขาน่าจะหิวแล้วเขาบอกว่าเขาเริ่มหิวแล้ว
แต่ซาเลยในแฮปวีดอปตซาแฮทออเลย
อ๋อเป็นไงท่ออ๋อ
เออ
เขาบอกว่าของที่ผมเอามาให้หรือว่าพี่ FC เนี่ยให้เนี่ย เขาบอกว่ามีคนมาเอาไปหมดเกลี้ยงเลยนะทุกคน เขาเห็นว่าผมมาให้ไงผมแบกของกันมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่แน่หรอกนะทุกคน ชาวบ้านข้างๆบ้านเนี่ยเราก็ไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกนะครับบางสิ่งบางอย่างเราก็มองไม่เห็นแต่เราก็โทษไม่ได้นะครับ ไปกล่าวหาเขามั่วซั่วไม่ได้ ฝนเริ่มหยุดแล้วว่ะ ตาจูกีเท่าเลยทุกคนฝนเริ่มหยุดแล้ว เงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว
กี่ละ
เริ่มหยุดแล้วเริ่มหยุดแล้ว เริ่มหยุดแล้ว ฝนเริ่มหยุดแล้วว่ะโอเค อ่ะทุกคนฝนเริ่มหยุดแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตเขานะทุกคนกลัวว่าฝนมันจะตกหนักกว่าเดิมนะ หยุดให้ผมแบบนี้ก็ดีนะถือว่าโชคดีนะมีเจบกี้ละหมอนเนาะ
เออ
เอาทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวผมจะพาเขาเนี่ยกลับไปนะทุกคนเพราะว่าเขาท้องเนี่ยเราขี่รถแรงไม่ได้นะเราต้องขี่ช้าๆไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเคถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะทุกคนขอให้เขาเนี่ยได้คลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัยนะทุกคนขอให้เด็กในท้องนี่แข็งแรงนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตลอดทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่